นะครับสวัสดีครับวันนี้ทำการรีวิวนะครับปั๊มยี่ห้อ lebento นะครับตัวนี้เป็นตัว 1100 วัตต์นะครับ ตอนนี้ลงไปทั้งหมด 7 ท่อนนะครับนี่เป็นบ่อ 5 นิ้วใช้กับแผงโพลี่ฮาร์ฟเซลล์340 วัตต์ 4 แผงนะครับ ตอนนี้เวลาก็ บ่ายนะครับ บ่าย 3 กว่านะครับจะ4 โมงแล้ว นี่นะครับ lebento นะครับ ก่อนนั้นนี่ก็แรงอยู่นะครับตอนนี้แดดมันไม่ค่อยมีละ กับบางพื้นนะครับแผงไม่ได้องศา นะครับ คนที่ลังเลนะครับปั๊มตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับไหลแรงมากนะครับเต็มท่อนะครับ อันนี้ลองมาได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตอนแดดจัดๆนี่เต็มท่อแบบพุ่งๆนะครับ ทำการติดบนหลังคานะครับ คนที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทีมงานเราทำการติดตั้งนะครับ